สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพบกับผม KAMO กันอีกแล้วนะครับเนื่องจากหลังจากที่เราได้ดูซีรีส์ชีฮักทนายสาวสายลุยตอนที่ 3 จบกันไปแล้วครับวันนี้ก็เลยถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาดูรายละเอียดกันสักหน่อยว่ามีอีสเตอร์เอ็กอะไรที่มาซ่อนอยู่และให้เราค้นหากันบ้างครับกับ 29 อีสเตอร์เอ้กและจุดสังเกต reference ในซีรีส์ She-Hulk Attorney at Law ตอนที่ 3 คดีระหว่างมวลชนกับเอมิลบรอนสกี้ 1 เก็บตกรายละเอียดในโลโก้มาเวลอย่างที่บอกครับว่าเก็บตกครับกับรายละเอียดในโลโก้ที่จริง ๆ แล้วในคลิปอีสเตอร์เอ้กตอนที่ 1 ที่ผมจะทำแต่ไม่ได้ทำนั่นนะครับผมจะเห็นฮีโร่ใหม่ในโลโก้แค่ไมตี้ทอเจนตรงนี้อันเดียวครับแต่พอมาดูอีกทีในซีรีส์ตอนนี้เนี่ยก็จะเจอกามาราข่านมิสมาเวลตรงนี้ด้วยครับซึ่งอันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆเลยนะครับที่ข้อนี้เป็นข้อเก็บตกและรวมถึงคลิป EP 1 ที่ช่องผมไม่ได้ทำไว้ณที่นี้ด้วยครับ 2 รหัส A113 เปิดเรื่องมาในซีนแรกเลยครับเราจะได้เห็นเจนนิเฟอร์กลับเข้ามาคือจะมาเคลียร์กับบรอนสกี้ในเรือนจำในซีนนี้นั่นนะครับและตรงซีนที่เธอเดินผ่านประตูเลเซอร์นี้นะครับเราจะได้เห็นตัวเลข A113 ตรงนี้ครับซึ่ง A113 เนี่ยเป็นตัวเลขห้องเรียนของสถาบัน California Institute of Art ซึ่งก็เป็นห้องเรียนของนักศึกษาแอนิเมชันรุ่นแรกที่สอนเกี่ยวกับ graphic design และ character animation โดยคนหนึ่งที่อยู่ในภาพประวัติศาสตร์นี้นะครับก็คือจอห์นลาสเชสเตอร์ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายครีเอทีฟของพิกซ่าและก็วอลต์ดิสนีย์นั่นเองครับซึ่งรหัส A113 เนี่ยก็เป็นโค้ดลับที่เคยไปปรากฏในแอนิเมชันอย่างน้อย 45 เรื่องเลยครับในจำนวนนี้ยังไม่นับรวมภาพยนตร์และวิดีโอเกมด้วยนะครับชนิดที่ว่าหามาให้ดูกันแบบไม่หวาดไม่ไหวเลยล่ะครับมีไปถึงการ์ตูนซิมสันนั่นแหละครับและมันหมายความว่ายังไงก็คือว่าถ้าหากเราไปเห็นสัญลักษณ์นี้ในแอนิเมชันหรือหนังเรื่องไหนหรือว่าเกมหรือว่าอะไรก็ตามนะครับนั่นหมายความว่าจะมีหนึ่งในทีมงานกราฟิกแอนิเมชัน CG หรืออะไรก็ตามในส่วนงาน art เนี่ยจะต้องมีคนจากสถาบันแคลิฟอร์เนียอาร์ตนี้อยู่ในทีมงานด้วยนั่นเองครับซึ่งในส่วนของหนังมาเวลนะครับนอกจากที่เราเห็นในซีรีส์นี้แล้วนะครับยังจะมีหนัง Avenger ภาคแรก Spider-Man Homecoming Guardian of the Galaxy แล้วก็ Avenger Endgame ครับที่เราจะค้นพบรหัสลับ A113 แอบซ่อนอยู่แบบนี้เลยครับ 3 โปรไฟล์ใน LinkedIn ของว่อง ในซีนถัดมาเลยครับหลังจากที่เจนนิเฟอร์รู้ต้นสายปลายเหตุการแหกคุกของเอมิลแล้วนี่นะครับเราจะเห็นว่านิกกี้เธอค้นหาชื่อนะว่องจากหน้าเพจ LinkedIn และเราจะได้เห็นข้อมูลโปรไฟล์ที่น่าสนใจของน้าแกที่ลงไว้ว่าเคยทำงานเป็นพนักงานขายอยู่ 9 ปีที่ Target ซึ่งเป็นห้างค้าปลีกขนาดใหญ่สัญชาติอเมริกาที่ใน MCU นี่มีสาขามายันคามาถาดเลยครับแหมต้องเรียกว่าถ่อไปถึงนู้นได้เลยนะครับเนี่ยลองนึกภาพนะว่องใส่ชุดพนักงานขายแบบนี้กันดูแล้วกันครับเป็นบรรณารักษ์อยู่ 11 ปีที่คามาถาดอันนี้เราก็เคยเห็นมาแล้วในหนังหมอแปลกภาคแรกนั่นแหละครับและปัจจุบันเนี่ยเป็นจอมเวทสูงสุดประจำอยู่ที่นิวยอร์กแบบที่เราเคยรับรู้กันมาแล้วในหนัง Spider-Man No Way Home นั่นเองครับ
ในทางเทคนิคเขาได้ตำแหน่งก็เพราะว่าฉัน blip ไป5 ปี
ซึ่งพอคิดดูดีๆเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันน่าจะมีข้อผิดพลาดในประวัติงานของน้าหว่องที่ลงนิดหน่อยนะครับเพราะถ้าเราคิดซะว่าแกได้เป็นจอมเวทสูงสุดในปี 2018 ช่วงหลังจากธานอสดีดนิ้วแล้วหมอแปลกสลายไปนั่นแหละครับอายุงานบรรณารักษ์เนี่ยก็น่าจะอยู่แค่ที่ 2-3 ปีเองครับไม่น่าใช่ 11 ปีเลยครับเพราะถ้าเรายังจำกันได้นะครับน้าหว่องเนี่ยรับหน้าที่แทนบรรณารักษ์คนเก่าที่ซูขิดไปแล้วในปี 2016 จากหนังหมอแปลกภาคแรกนั่นเองครับ
เจ้าไคซิเลียสฉีกไปได้หลังจับบรรณารักษ์คนก่อนมัดตรึงแล้วตัดหัวออกจากร่างตอนนี้ผมทำหน้าที่ดูแลตำรา
และจุดที่น่าสนใจในโปรไฟล์นี้ก็ยังไม่หมดนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามีความเชื่อมโยงใน LinkedIn ของนิกกี้กับหว่องเนี่ยมาจากบรูซแบนเนอร์นั่นเองครับแม่ลงว่านะหว่องเล่นโซเชียลแบบนี้เนี่ยหรือที่คามาถามีสาขาของ Target เนี่ยก็ได้ยิ่งเข้าใจเลยครับว่าทำไมคามาถาถึงต้องติด Wi-Fi ไว้ด้วยครับ
รหัสเข้า Wi-Fi น่ะ เราพัฒนาแล้ว
4 เสียงก่อน Break the Fourth Wall ในซีนที่เจนนิเฟอร์จะทำลายกำแพงที่ 4 มาคุยกับเราในซีนนี้นะครับถ้าฟังดีๆเนี่ยก่อนที่เธอจะพูดเนี่ยจะมีเสียงแปลกๆแบบนี้ครับ
ดีไม่ดีมันจะทำคดีฉันพังพินาศ รู้นะทุก
ซึ่งมันจะเป็นเสียงรูปแบบเดียวกับตอนที่โทนี่วาดแปลนสร้างประตูเปิดมิติควอนตัมได้สำเร็จนั่นเองครับ แต่มันจะมีเสียงให้เราสังเกตได้แค่ในช่วงนี้ช่วงเดียวครับเพราะซีนที่เจนนิเฟอร์คุยกับเราในลักษณะแบบเดียวกันนี้ในช่วงหลังของซีรีส์เนี่ยจะไม่มีเสียงที่ว่านี้นะครับ
เชื่อมสองคดีในตอนเดียวเลิศ
5 รูปของเอมิลบลอนสกี้ในข่าวมาดูซีนที่รายงานข่าวเรื่องราวของคดีบลอนสกี้นี้นะครับรูปของแกที่เราเห็นในข่าวเนี่ยมันจะมาจากหนัง The Incredible Hulk ในปี 2008 ฉากนี้เลยครับและถ้าเราอ่านรายละเอียดข้อความด้านล่างนี้นะครับก็จะเห็นว่าคดีของไททาเนียเนี่ยยังไม่จบนั่นเองครับโดยเธอมั่นใจว่าทีมกฎหมายของเธอเนี่ยจะทำให้เธอพ้นผิดได้นั่นเองครับ 6 กระแสโซเชียลต่อชีฮักถัดมาที่ซีนรายงานข่าวซุบซิบถึงกระแสสังคมที่มีต่อชีฮักนะครับเราจะเห็นวิดีโอแนวที่เกี่ยวกับชีฮักประมาณนี้เลยนะครับได้แก่คลิปรายการเล่าข่าวที่เป็นภาษาสเปนที่จะเป็นคลิปที่จะเปิดให้เราดูต่อจากนี้ด้วยครับคลิปทฤษฎีชีฮักไม่มีจริงคลิปซุปเปอร์ฮีโร่หลอกลวงและคลิปสุดท้ายที่เราได้เห็นนี้ก็คือคลิปความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าชีฮักครับ 7 ชีฮักโซเชียลออนไลน์ซีนต่อเนื่องกันเลยครับที่ยังอยู่กับกระแสโซเชียลที่มีต่อชีฮักครับที่จะออกไปในแง่ลบจากวิดีโอที่พี่คนนี้ดูจะหัวเสียกับความที่ฮักเป็นผู้หญิงมากๆเลยครับและคอมเมนต์ใต้วิดีโอเนี่ยเรียกว่าเดือดได้เลยมั้งครับเช่นไม่เอาซุปเปอร์ฮีโร่หญิงอีกแล้วได้โปรดไม่เข้าใจเลยหายทำไมซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยเปลี่ยนเป็นผู้หญิงหมดทำไมตอนนี้ทุกๆอย่างต้องเป็นผู้หญิงด้วยว้าวมีคนหาเหตุผลในการยกเลิกชีฮักแล้วสิทธิสตรีมาแรงจนฮีโร่ชายต้องหายไปเหรอต่างๆเหล่านี้เลยครับซึ่งดูๆไปเนี่ยมันจะคล้ายๆคอมเมนต์ในแง่ลบและเรตติ้งที่ไม่ค่อยดีในเว็บ IMDb และเว็บ Rotten Tomato ในชีวิตจริงเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยและมันก็เหมือนเป็นการจิกกัดตัวเองของมาเวลไปในตัวเลยครับที่ฮีโร่รุ่นต่อๆมาหลังๆเนี่ยเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่ครับทั้งที่เปิดตัวกันมาแล้วและที่รอเปิดตัวกันอีกข้างหน้านะครับดูจะหาฮีโร่ใหม่ที่เป็นผู้ชายทำยากจริงๆเลยนะครับเนี่ย 8 คอมเมนต์ชวนมึนยังอยู่กับโมเมนต์ชีฮักโซเชียลออนไลน์นี้นะครับ นอกจากจะรู้สึกฮาตรงป้ายสติกเกอร์เชียร์ฮักผู้ชายอย่างทีมฮีฮักตรงนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าในไลฟ์บอกรักชีฮักของพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ที่อ่านแล้วชวนมึนอยู่ครับ อย่างเจ๊คนนี้บอกว่าชอบความคิดของเธอนะ ก็คงจะหมายถึงชีฮักนั่นแหละครับ แต่อยากให้เธอใช้แพลตฟอร์มของเธอลุกขึ้นเรียกร้องเพื่อตัวลีเมอร์ที่ใกล้สูญพันธุ์แต่เหมือนเธอจะไม่สนใจครับ ซึ่งไอตัวลีเมอร์ก็หน้าตาแบบนี้แหละครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to
และพี่คนนี้ก็คอมเมนต์ไว้ว่าอาจจะทำทาโก้กินคืนนี้ อาหารที่เรียกว่าทาโก้ก็ไอที่สกอตแลนด์จะกินแต่ไม่ได้กินแล้วพี่ฮักแบ่งมาให้นั่นแหละครับ 9 อัยการกีเดียนวิลสันต่อเนื่องกันเลยครับกับรายการสัมภาษณ์อัยการกีเดียนวิลสันที่เป็นคนส่งน้าเอมิลบรอนสกี้อโบมิเนชันเข้าคุกเมื่อหลายปีก่อนนี้นะครับซึ่งตัวละครนี้ชื่อมันไปเหมือนตัวละครกีเดียนวิลสันใน comic ที่ใน comic เนี่ยแกจะเป็นน้องชายที่หน้าแก่กว่าของแซมวิลสันหรือฟอลคอนนั่นเองครับและใน comic ตัวละครนี้ยังเป็นทั้งรัฐมนตรีและสมาชิกของแกมมาคอปด้วยนั่นเองครับซึ่งตัวละครนี้ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic ห่วงหนังสือ World War Hulk Gamma Corp เล่ม 1 ในปี 2007 นั่นเองครับส่วนใน MCU เนี่ยจะเป็นญาติฝ่ายไหนของแซมวิลสันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูอนาคตแล้วครับว่าเขาจะมีการโยงถึงหรือเล่าถึงตรงนี้หรือเปล่าเพราะจากในซีรีส์ Falcon and Winter Soldier เนี่ยเราก็พอจะได้รู้ว่าแซมเนี่ยตอนนี้ก็มีญาติกันอยู่แค่พี่น้อง2คนนี่แหละครับ 10 มาโลลี่บุ๊กข้ามมาที่ซีนเปิดตัวละครมาโลลี่บุ๊กหนึ่งในทนายแผนกซูเปอร์ฮีโร่อีกคนในห้องของ Hidden Hallway ในซีนนี้นะครับซึ่งตัวละครนี้อาจจะมีบทบาทที่เป็นคู่แข่งของเจนนิเฟอร์ในซีรีส์นี้ในตอนต่อๆไปนั่นแหละครับเพราะใน comic เนี่ยตัวละครนี้ก็ทำงานอยู่ที่ GLK&H เช่นเดียวกันครับแล้วก็เป็นทนายคู่ปรับที่เป็นคู่ต่อสู้กันในศาลกับเจนนิเฟอร์ซึ่งก็เคยว่าความให้ฝ่ายตรงข้ามเจนนิเฟอร์จนทำให้เธอถูกให้ออกจากงานมาแล้วใน comic ครับซึ่งตัวละครนี้จะปรากฏตัวครั้งแรกใน comic จากหัวหนังสือชีฮักเล่ม1ในปี 2004 นั่นเองครับ 11 เหตุการณ์ใน Spider-Man No Way Home ข้ามมาที่ซีนที่วองคุยกับเจนนิเฟอร์นะครับนอกจากพี่วองจะยืนยันว่าคำพูดของเอมิลบอนสกี้เป็นความจริงแล้วนะครับและเรายังจะได้รู้เหตุผลจริงๆที่วองต้องนำตัวเอมิลไปต่อสู้เพื่อฝึกฝนตัวเองในฐานะจอมเวทสูงสุดแหมทีแรกเราก็นึกว่าร้อนเงินซะอีกครับและจุดที่น่าสนใจในการสนทนานี้ก็จะอยู่ที่วองบอกว่า
ผมไม่ลบความทรงจำทุกคนในโลกเด็ดขาดไม่เอาแล้ว
ซึ่งก็จะอ้างอิงถึงเหตุการณ์ที่หมอแปลกใช้เวทมนต์ลบความทรงจำในหนัง Spider-Man No Way Home นั่นเองครับซึ่งนวองแกคงพูดในบริบทว่าเฮียก็ใช้เป็นนะแต่ไม่อยากใช้เพราะเห็นแล้วว่ามันใช้แล้ววุ่นวายนั่นเองครับ 12 มิติกระจกมิติเงาซีนต่อเนื่องกันเลยครับข้อเสนอที่ฟังดูยังไงก็ไม่รู้ของพี่หว่องที่พร้อมจะส่งตัวปัญหาอย่างบรอนสกี้ไปยังมิติกระจกหรือมิติเงาซึ่งมิติกระจกเนี่ยเราจะเคยเห็นกันมาแล้วในหนัง Doctor Strange ภาคแรกและในหนัง Spider-Man No Way Home ครับส่วนมิติเงาเนี่ยคิดว่าที่เราเห็นใน Thor Love and Thunder เนี่ยมันไม่น่าใช้นิยามคำว่ามิติได้นะครับน่าจะเป็นโลกแห่งเงามากกว่าครับซึ่งมิติเงาที่นวองแกพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นมิติที่ถูกเผยเห็นในตอนท้าย mid credit ของ Doctor Strange ภาค 2 ก็เป็นได้ครับ 13 QR Code แจกหนังสือฟรีกันอีกหน ตัดมาที่ซีนที่เดนนิสก็ได้กินกระทิงแดงสักทีพร้อมกับให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการว่าความให้กับปักในซีนนี้นะครับ หลังจากที่จบการพูดคุยเนี่ยเราจะเห็นปักดูวิดีโอเมแกนทีสเตเรียนตัวปลอมในซีนนี้เลยครับ และที่ตรงนี้นะครับจะมี QR Code ให้ได้สแกนกันอีกแล้วครับ และเมื่อสแกนแล้วนะครับเขาจะพาเราไปที่เดิมคือเว็บ มาเวล ที่คราวนี้เขาจะแจก comic กันให้อ่านฟรี คือหัวหนังสือซาเวียตชีฮักเล่ม 2 ในปี 1980 นั่นเองครับ 14 My Iron Man 3 Review นอกจากจุดสนใจที่อยู่ที่คลิปตัวปลอมของเมแกนแล้วนะครับ ในส่วนคลิปอื่นๆ ข้างๆเนี่ยจะมีคลิปรีวิวรองเท้า Iron Man 3 ที่ตรงนี้ด้วยครับ ที่เราจะเคยเห็นโฆษณารองเท้าตัวนี้กันมาแล้วในตอนที่ 2 ด้วยนั่นเองครับ 15 มาโกรโดเตถัดลงมาจากคลิปรองเท้า Iron Man 3 เราจะเห็นคลิปหนังสั้นที่ชื่อมาโกโดเทที่จะเป็นผลงานกำกับของเควินโลดินเจน ซึ่งพี่แกเนี่ยก็ทำงาน visual effect ของซีรีส์นี้ด้วยนั่นเองครับ 16 ไลเอลรูน่าซีนต่อเนื่องกันเลยครับกับซีนที่ปักโดนไลเอลรูน่าเล่นตลกโดยการแปลงกายมาเป็นเดนนิสเพื่อจะขอถอนฟ้องในซีนนี้นะครับ โดยที่ไรเอลเนี่ยจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นขั้วตรงข้ามกับพวกดาร์กเอลแห่งสวาทันฮามแบบที่เราเห็นกันมาแล้วในหนัง Thor The Dark World นั่นแหละครับ ซึ่งจริงๆ พวกไลเอลเนี่ยควรจะอยู่ที่เอลฮามดินแดนที่เป็นถิ่นของไลเอลและเป็นหนึ่งในอาณาจักรทั้ง 9 ของแอสการ์ดโดยที่ใน MCU เนี่ยจะมีการเอ่ยชื่อดินแดนนี้กันมาแล้วในหนังทอภาคหนึ่งจากปากทอเลยครับ
เจ้า นี่อาณาจักรอะไร อาไฟม์นอนไฮม์เหรอ
นิวเม็กซิโก
และเราจะได้เห็นดินแดนนี้กันจริงๆ ก็ในหนัง Thor Love and Thunder นั่นแหละครับ ในฉากที่ทอมาที่ดินแดนที่เฟอริกาเดอะเบฮิมอตถูกกอ The God Butcher ฆ่านะครับ ดินแดนนั่นแหละครับเอลฮามครับ และซึ่งในซีนพิจารณาคดีข้างหน้าเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเธอเป็นลูกสาวของทูตไลท์เอลประจำแอสการ์ดที่ปัจจุบันคือนิวแอสการ์ดนะครับเราก็เลยเห็นเธอมาเปรี้ยวบนโลกได้แบบนี้นั่นเองครับ ซึ่งตัวละครลูน่านี้นะครับไม่ได้มีอ้างอิงจากใน comic ครับเป็นตัวละคร original ในซีรีส์ใน MCU เลยครับแต่ใน comic ชีฮักนะครับมันจะมีตัวละครที่มีพลังพิเศษเปลี่ยนร่างเป็นคนอื่นได้อยู่ด้วยเหมือนกันครับ ชื่อดิดโดครับที่เขาจะปรากฏตัวครั้งแรกใน comic ชีฮักเล่ม 2 ปี 2004 นั่นเองครับ 17 อเวนเจอร์ปฏิเสธคุณ ตัดมาที่ซีนที่เจนนิเฟอร์มาที่เรือนจำในวันไต่สวนคดีของเอมิลนะครับที่หน้าเรือนจำเนี่ยเธอจะถูกนักข่าวถามว่าจริงไหมที่อเวนเจอร์ปฏิเสธคุณ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยจะเป็นอีสเตอร์เอ็กจากใน comic ที่มันจะมีเหตุการณ์ในแนวนี้ ที่เป็นเหตุการณ์ที่ชีฮักถูกอเวนเจอร์ให้ออกจากอเวนเจอร์อพาร์ตเมนต์เพราะไลฟ์สไตล์ที่เยอะเกินไปของเธอนั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยจะอยู่ใน comic ชีฮักเล่ม1ในปี 2004 นั่นเองครับ 18 ศูนย์สมาธิบำบัดของเอมิลบรอนสกี้ข้ามมาที่ซีนไต่สวนในเรือนจำ นอกจากเราจะได้เห็นเนื้อคู่ทั้ง 7 ของเอมิลบรอนสกี้แล้วนะครับ เราจะได้ยินเจนนิเฟอร์ชี้แจงถึงแผนจากการที่ดินที่อยู่ที่ทำงานหลังจากออกจากคุกของเอมิลบรอนสกี้ว่าเขาจะมีแผนเปิดศูนย์ฝึกสมาธิบำบัดหลังจากออกจากคุก ซึ่งเราจะเห็นศูนย์สมาธิบำบัดที่ว่าเนี่ยกันมาแล้วในคลิปตัวอย่างซีรีส์นี้ด้วยนั่นเองครับ และที่น่าสนใจคือไอคนที่มาบำบัดเนี่ยดูจะรั่วๆด้วยกันทั้งนั้นเลยครับ 19 คูมิเตะข้ามมาที่ซีนที่หว่องเปิดวาร์ปเข้ามาในเรือนจำเพื่อให้การนี้นะครับ สิ่งแรกที่หว่องพูดถึงก็คือ
รู้จักการต่อสู้แบบคุมิเตะไหม
ซึ่งถ้าใครไม่รู้จักเหมือนอีป้าแกนี่นะครับคุมิเตะก็คือจุดสูงสุดของการฝึกคาราเต้ขั้นพื้นฐานต่างๆที่มีทั้งหมด 3 รูปแบบคือคิฮองที่เป็นท่าพื้นฐานคาตะที่เป็นท่ารำและนำสองสิ่งนี้เข้ามาใช้เป็นคุมิเตะนั่นเองครับโดยที่คุมิเตะเนี่ยจะมีความหมายหรือแปลให้กับชาวตะวันตกให้เข้าใจได้ง่ายๆว่า free sparring นั่นเองครับ 20 แอสการ์ดไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คนมาที่ซีนตัดสินคดีของเดนนิสกับรูน่านะครับในตอนที่ศาลปฏิเสธเอกสิทธิ์ทูตคุ้มกันของรูน่าเพราะที่นี่ไม่ใช่นิวแอสการ์ดเราจะได้เห็นป้ารูน่าแกลุกขึ้นโต้แย้งศาลทันทีแบบนี้เลยครับ
แอสการ์ดไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คนเพราะฉัน
ซึ่งมันก็คือประโยคทองของหนังทอเร็กนาร็อกที่โอดีนพูดให้ทอฟังในนิมิต
แอสการ์ดไม่ใช่สถานที่ไม่เคยเป็นแอสการ์ดคือที่ที่ประชาชนยืนหยัด
และแบบที่เราได้ยินแฮมเดาพูดเต็มประโยคอีกทีในท้ายเรื่องนั่นแหละครับ
แอสการ์ดไม่ใช่สถานที่ มันคือผู้คน
ซึ่งศาลท่านเนี่ยก็ไม่รู้ไปได้ยินทอพูดมาตอนไหนนะครับท่านก็ตอบรูน่าไปทันควันเหมือนกันนะครับว่าสุนทรพจน์ปลุกใจของทอเนี่ยไม่มีผลสำหรับศาลแม่ป้ารูน่าเนี่ยแกอุตส่าห์บิ้วคำพูดพร้อมเพลงประกอบให้เหมือนซะขนาดนั้นนะครับศาลท่านจะไม่อินไม่เคลิ้มสักหน่อยเลยครับ
ท่านครับ
21 อ้างอิงจุดกำเนิดชีฮักจากใน comic ข้ามมาที่ซีนที่เจนนิเฟอร์เสร็จสิ้นการไต่สวนแล้วออกมาที่นอกเรือนจำนะครับเราจะเห็นพวกนักข่าวรุมถามเธอและสุดท้ายนักข่าวสาวถามเธอแบบนี้ครับ
จริงไหมคะ ที่รู้ว่าคุณได้พลังจากการที่มาเฟียโจมตีแล้วพลาด
ไงนะ
ซึ่งคำถามของนักข่าวที่เราได้ยินไปนั้นเนี่ยก็อ้างอิงจุดกำเนิดที่แท้จริงของชีฮักใน comic ที่จะเป็นเหตุการณ์ที่เธอโดนกระสุนลูกหลงของแก๊งมาเฟียจนอาการสาหัสและบรูซแบนเนอร์เป็นตัวเลือกเดียวที่จะสามารถถ่ายเลือดเพื่อช่วยชีวิตเธอแบบเร่งด่วนเจนนิเฟอร์เลยได้รับเลือดแกมมาจนเป็นชีฮักจากเหตุการณ์นั้นในที่สุดนั่นแหละครับและเรื่องราวนี้นะครับก็จะอยู่ใน comic ซาเวียตชีฮักเล่ม1ในปี 1979 นั่นเองครับ22 Good Day LA ในซีนที่เจนนิเฟอร์มาระบายทุกข์ในการเป็นกระแสในแง่ลบๆให้เพื่อนฟังในบาร์นี่นะครับเราจะได้ยินนิกกี้พูดกับเจนนิเฟอร์แบบนี้เลยครับ
ดราม่าได้ด้วยกันให้สัมภาษณ์ครั้งเดียวก็ DLA ตามตื้ออยู่นะ
ซึ่ง Good Day LA เนี่ยก็เป็นรายการข่าวและวาไรตี้ความบันเทิงที่ออกอากาศในตอนเช้าของอเมริกาอารมณ์แบบข่าวเช้าเรื่องเล่าเช้านี้บ้านเรานั่นแหละครับที่รายการนี้เนี่ยจะออกอากาศทางช่อง KTTV ที่มี Fox Television เป็นเจ้าของซึ่งเวลาออกอากาศเนี่ยจะออกอากาศกันตั้งแต่ตี 4ยัน4โมงเช้าของทุกวันนั่นแหละครับและในวันที่3กันยายนที่ผ่านมานี่นะครับก็จะมีช่วงที่พูดถึงซีรีส์ชีฮักในตอนที่3นี้ด้วยนั่นเองครับ23 Snafu ซีนต่อมานะครับที่นิกกี้โชว์ภาพล้อเลียนจากเว็บ Snafu ให้เจนนิเฟอร์ดูแบบนี้นะครับซึ่งชื่อ Snafu นี่ก็คือชื่อหัวหนังสือการ์ตูนล้อเลียนในยุค 50 ของมาเวลที่ตัวหนังสือเนี่ยได้แรงบันดาลใจจากความสำเร็จของ Mad Magazine ของปู่สแตนลีมาอีกทีนั่นเองครับ 24 บล็อบเดคาสโตรมาที่ซีนที่ชีฮักไปออกรายการสัมภาษณ์นี้นะครับซึ่งนักข่าวที่สัมภาษณ์เธอเนี่ยนะครับก็จะรับบทโดยนักข่าวช่อง Fox LA บ๊อบเดคาสโตนั่นเองครับและไอ้วันที่ซีรีส์ตอนนี้ออกอากาศนะครับพี่แกก็โพสต์ทวิตเตอร์แบบนี้เลยครับแม่ดูทรงจะชอบนะครับเนี่ย 25 กลุ่ม The Wrecking Crew ในซีนท้ายเรื่องนะครับเราจะได้เห็นเจนนิเฟอร์ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มชายฉกรรจ์ 4 คนที่ไม่ประสงค์ดีดักทำร้ายแบบนี้ครับแม้จะยังไม่ได้ปรากฏชื่อยืนยันในซีรีส์นี้นะครับแต่ถ้าให้อ้างอิงตาม comic เนี่ยพวกนี้ก็คือกลุ่ม Wrecking Crew กลุ่มช่างก่อสร้างที่ได้รับพลังพิเศษมาจากการถูกฟ้าผ่าและมักจะเป็นคู่ปรับกับทอซึ่งวายร้ายกลุ่มนี้นะครับจะปรากฏตัวครั้งแรกใน comic หัวเรื่อง Defender เล่มที่ 17 ปี 1974 นู่นนะครับส่วนที่เราเห็นในซีรีส์นี้นะครับก็จะเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ขโมยเครื่องมือช่างก่อสร้างชาวแอสการ์ดมาใช้
ปล้นคนงานก่อสร้างชาวแอสการ์ดมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เอาง่ายๆกันแบบนี้เลยครับซึ่งสมาชิกก็จะมีตามนี้เลยครับแว็กเกอร์ที่เป็นหัวหน้าทีม Thunderball Bulldozer และก็ Piledriver ครับซึ่งวายร้ายกลุ่มนี้เนี่ยก็เคยจะปรากฏในหัวหนังสือชีฮักในเล่ม 5 เวอร์ชั่นปี 2004 ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะมีบทถูกจองจำอยู่ในคุกย่อส่วนที่ถูกย่อส่วนโดยอนุภาพพิมพ์นั่นเองครับ 26 หัวหน้าของ The Wrecking Crew สุดท้ายที่พวก The Wrecking Crew ต้องหนีขึ้นรถอย่างกระหม่าเพราะสู้ชีฮักไม่ได้กันนี่นะครับเราจะเห็นคนที่เหมือนเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยถาม Thunderball ว่า
ทันเดอร์บอลได้มาไหม
ไม่ พอเธอเปลี่ยนเป็นชีฮัก ผิวสีเขียวก็แทงไม่เข้าเลย
โถ่ยหัวหน้ายัวแน่
ซึ่งถ้าจะให้สรุปคร่าวๆในเบื้องต้นเนี่ยพอจะเห็นภาพว่าพวก Wrecking Crew เนี่ยได้รับคำสั่งจากหัวหน้าของพวกเขามาอีกทีหนึ่งให้เก็บตัวอย่างเลือดแกมมานะครับและถ้าจะให้เดาเนี่ยว่าหัวหน้าพวกนี้เป็นใครนะครับและจะต้องการเลือดแกมมาไปทำไมนะครับบางทีหัวหน้าของพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นซามูเอลสเติร์นหรือมิสเตอร์บูจากหนัง The Incredible Hulk คนนี้ก็ได้นะครับเพราะถ้ายังจำกันได้เนี่ยสุดท้ายแล้วในหนังเรื่องนั้นเนี่ยเขาจะได้รับอุบัติเหตุจากการให้กำเนิด Abomination จนโดนรังสีแกมมามาปนเปื้อนเข้าที่สมองแบบนี้เลยครับซึ่งคิดว่านะครับถ้าหนัง The Incredible Hulk ไม่ได้ทำรายจ่ายถล่มทลายจนเจ๊งไปซะก่อนนะครับเราอาจจะได้เห็นหนังภาคต่อและอาจจะได้เห็นเขากลับมามีบทในฐานะวายร้ายที่ชื่อ The Leader ในหนังภาคนั้นก็เป็นได้ครับแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดใน MCU ก็ไม่เคยมีหนังภาคต่อของ The Hulk จนมามีซีรีส์ She-Hulk แบบนี้นี่แหละครับซึ่ง The Leader เนี่ยก็เป็นวายร้ายเก่าแก่ของ The Hulk ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือ Tale of Astonish เล่มที่ 62 ในปี 1964 นู่นแหละครับโดยสถานะล่าสุดใน MCU ของแกนี่นะครับต้องอ้างอิงจากใน comic Nick Fury Big Week เล่มที่ 8 ที่เล่าเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุการณ์ในหนัง Avenger ภาคแรกนะครับซามูเอลสเติร์นจะถูกหน่วยชิลควบคุมตัวเพื่อเฝ้าดูอาการการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่สมองเขาได้รับการปนเปื้อนรังสีแกมมานะครับซึ่งหน่วยชิลเนี่ยก็ตั้งชื่อโปรเจกต์การเฝ้าระวังนี้ว่าโปรเจกต์มิสเตอร์บูแบบนี้เลยครับและในเวลาปัจจุบันในซีรีส์นี้นะครับบางทีเขาอาจจะหลบหนีออกมาจากโปรเจกต์นั้นแล้วในฐานะ The Leader ก็เป็นได้เลยครับแล้วก็มาบงการไอ้พวกคันนี้เนี่ยสั่งให้มาเก็บตัวอย่างเลือดแกมมาของเจนนิเฟอร์ก็เป็นได้เหมือนกันครับซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะเอาเลือดไปวิจัยต่อเพื่อรักษาตัวเองก็อาจจะเป็นได้อีกนั่นแหละครับหรือไม่ก็ต่อยอดสร้างอสูรแกมมาตัวใหม่เพื่อแก้แค้นเอมิลบลอสกี้ผมว่าเนี่ยเขาน่าจะแค้นบ น้าเอมิลบลอนสกี้เนี่ยแบบจัดๆเบอร์ต้นๆเลยครับแล้วก็บรูซแบนเนอร์เนี่ยก็อาจจะแค้นด้วยครับก็เรียกได้ว่า2คนนี้เป็นทั้งต้นเหตุหลักและรองที่ทำให้เขาติดเชื้อแกมมาก็ได้ครับก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นตามที่ผมคาดการไว้หรือเปล่าครับหรือจะออกหน้าอื่นหน้าไหนเนี่ยก็ต้องติดตามกันครับ27 Seek the Power เข้าช่วงแนะนำเพลงนะครับเพลงที่เล่นไปด้วยกับเครดิตนั่นก็คือเพลง Seek the Power ของโยนาก้านะครับถ้าใครฟังและชอบเนี่ยก็ไปหาฟังกันต่อได้เลยครับ28 ภาพประกอบเครดิตเราจะโฟกัสการสานต่อเรื่องราวใน episode นี้นะครับซึ่งเราจะเห็นรูปเอมิลบลอนสกี้ที่ได้ออกจากคุกแล้วแบบนี้และเดนิสที่ไปเดทกับเมแกนทีสตาเลียนที่ดูๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเหตุการณ์ก่อนคลิปที่ปักดูก็ได้ครับและแฟ้มเอกสารบนโต๊ะทำงานของเจนนิเฟอร์ที่มีตาของหน่วยชิลซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับข้อสันนิษฐานถึงซามูเอลสเติร์นที่เคยถูกชิลคุมตัวไปในโปรเจกต์มิสเตอร์บูนั่นแหละครับและที่ผมว่ามันเป็นไฮไลท์ของตอนนี้เลยนะครับก็คือรูปที่นิกกี้เชลฟี่กับหนังสือนะครับโดยที่จะเป็นการติดต่อนวองแบบที่ว่าเชลฟี่เพื่อรอให้นวองมาติดกับแบบที่เธอพูดไว้ตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับ
พอจะติดต่อได้ไหม
ได้สิเจนนี่ฉันนะ ต้องหาทางได้อ่อยเหยื่อไปแล้วเป็นรูปฉันอยู่กับกองหนังสือเป็นตั้ง
และรูปที่เธอเชลฟี่แบบจริงๆเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ครับโดยที่ดาราเจ้าของบทบาทเนี่ยก็ได้เอารูปนี้เนี่ยไปโพสต์ลงทวิตเตอร์พร้อมแคปชั่นเชิญชวนบรรณารักษ์ให้มาติดกับดักของเธอแบบนี้เลยครับและน้าหว่องแกเนี่ยก็โดดลงมาเล่นด้วยโดยการรีทวิตพร้อมแคปชั่นพร้อมลุยแบบนี้ซะด้วยสิครับนี่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นสัญญาณบอกว่า2คนเนี่ยอาจจะมีบทกิ๊กกักกันต่อไปในซีรีส์นี้หรือเปล่าครับก็ต้องติดตามดูแล้วครับแม่แบบนี้มันทำให้คิดได้เลยครับว่าการที่น้าหว่องมาที่สำนักงานของเจนนิเฟอร์เนี่ยไม่ได้มาเพื่อให้การหรือเพื่อให้ปากคำแต่อย่างใดเลยครับมาเพราะกับดักของนิกกี้ล้วนๆเลยครับเนี่ย29 Body ช่วงแนะนำเพลงครับกับช่วง mid credit ที่เจนนิเฟอร์ได้เมแกนทีสตาเรนเป็นลูกความคนใหม่ซึ่งพอเซ็นสัญญาอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นสองสาวเต้น twerking แบบนี้ให้ดู พร้อมเปิดเพลง Body ของเมแกนทีสตาเลียนกันไปด้วยแบบนี้เลยครับและคลิปนี้ครับก็ลากันไปแค่นี้แล้วครับผิดพลาดตรงไหนข้อมูลตกหล่นอะไรเนี่ยบอกกล่าวกันได้ใต้คลิปเลยครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนจากกันไปครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หรือกดวิวดูวิดีโอเก่าๆของช่องด้วยครับจะขอบพระคุณมากๆเลยครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ